ครับ สวัสดียามเย็นครับผม ยามบ่ายนะครับ พบกันเหมือนเดิมครับวันนี้ครับ ทานอาหารเย็นกันลาวพี่น้องครับผม วันนี้อยู่กับน้องโมเดลครับ น้องโมเดล <laughs> น้องโมเดลกินแล้วครับ ก่อนได้ลาพี่น้องกินแล้วครับ รสชาติมันหอมเย้ายวนเหลือเกิน นี่เมนูเด็กๆ เด็กๆ ชอบนะครับ หนังไก่นะครับ หนังไก่ทอดนะครับ ไอ้ยา คลุกผงปาปริก้านะครับ โอ้โห หนังไก่ เอานี่พี่น้องครับ หนังไก่เอาเลย กรอบกรุบกรุบเลยพี่น้องครับ กรอบกรุบกรุบ เมนูนี้หยิบก็อยากหยิบกับมือ ฮะ
กินน้ำ
กินน้ำ กรอบๆ เลย ถึงรสชาติครับ และเมนูชูโรงครับพี่น้องครับ ชูโรง และเมนูชูโรงครับพี่น้องครับ ตำซั่วเล็บมือนางครับพี่น้องเลย เน้นๆ ตำซั่วเล็บมือนางครับพี่น้องครับ ไอ้ยะ พี่น้องเอ้ย สวัสดีเหรอ สวัสดีเหรอ เมื่อกี้ยังสวัสดีเลย สวัสดีท่านผู้ชมเลย นี่ครับ พี่บอยจะชิมให้เพื่อนๆ เล่ลาวครับ เล็บมือนางเน้นๆ ครับ เอาพี่น้องเล่ พี่น้องดูนะ นี่ครับ ไอ้ยา ขาวๆ เลย เล็บมือนางขาวๆ เลยพี่น้องครับ ชิมไหมเลย ตำซั่วเล็บมือนางครับ อือหือ อือหือ เตเต้นกิน เตคิดว่า
แบบนี้
อย่าลูก เดี๋ยวแป๊บ พี่น้องไปหรอยที่ไหนมาไม่รู้ แต่ถ้าว่า จ๋าลูก แต่ถ้าว่าหรอยที่ชาพาโลครับพี่น้อง หรอยจริงๆ อันนี้ผมกินได้เลย หรอยจริงๆ ครับ นี่น้องไม่ได้ว่าหรอย อร่อยใช่ไหม อร่อย หรอยมากๆ พี่น้องครับ ชาพาโลครับ สอบถามเส้นทางครับ สามารถทักเพจชาพาโลกระบี่ได้นะครับ ที่เพจชาพาโลครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับนะ ทักไปในเพจเลย ถามเส้นทางนะครับนะ หรือว่าเข้าทางวัดถ้ำเสือกระบี่ก็ได้นะครับ เมนูหลากหลายนะครับ ที่นี่ครับมีหลายๆ เมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูเนื้อเปื่อย ผัดกะเพราเนื้อเปื่อย ต้มแซ่บเนื้อนุ่มอะไรแบบนี้ครับ เป็นเมนูที่ว่า เพื่อนๆ หลายๆ คนมากินเลยแล้วก็ชอบกันนะครับนะ ต้องมาที่นี่ครับ ชาพาโลครับ หรอยที่ไหนไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าว่าหรอยที่นี่คือสุดยอดครับ หรอยแน่ๆ อันนี้ครับ หรอยแน่นอน ผมการันตีครับ ยืนยันเลย วันนี้ต้องขออีกคำครับ ทดลองอีกคำ พอดีชอบกินมะเขือเทศนะครับนะ เดี๋ยวลองใส่มะเขือเทศกับขนมจีนเลยพี่น้องครับ มันถึงน้ำปลาร้า มันหอมครับ มันหอมน้ำปลาร้า น้ำลายแตกแล้วพี่น้องนะ
ส้มตำ ส้มตำ อันนี้ส้มตำ ส้มตำ
อร่อยจริง สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยว
ตำ
คนไก่ก่อน โอเค โอเค กินไก่ กินไก่ เผ็ดไหมเนี่ย กินได้ไหม กินไม่ได้โอเคโอเคครับ ผ่านไปผ่านมาครับ เวมาครับตักเพศมาตามเส้นทางได้เวมากินที่ร้านชาพาโลครับร้อยแน่นอนครับพี่น้องครับรับประกันคุณภาพเลยที่สำคัญครับราคาไม่แพงครับราคาบ้านๆครับเพราะร้านเราอยู่บ้านๆครับราคาไม่แพงเลยใกล้กันแบบบ้านๆครับ โอเคครับมาครับพี่น้องมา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 